จงสกัดกั้นการวางระเบิด
ผมเล่นฝั่งนี้ให้ก็ได้
เรากันก่อนใช่ไหมเนี่ย
ของศัตรู
ใช่ใช่ ฝั่งนี้เงียบเลยพี่เสียงเงียบเลย
ดันแล้วดันแล้วดับเพลิงดันสอง หน้าต่างขึ้นไป
เหี้ย
หน้าต่างหน้าต่าง
แบบ
ผมแสงไม่โดน
หน้าต่างเจ็บ
ไอ้ต้นสาย
แสงพี่บินโทษเลย
เล่นเล่นให้เป็นดีกว่า
ครับครับ
ดูฟรีดิไปดูฟรีดิ
ไม่มีตะไน เดินดีๆ
ได้ยินเสียงรีแม็กแข่งใครพี่โก้
เออข้างบนข้างบนข้างบน
ฉันรี
ข้างบนไม่มีนะ
เสียงใคร
ฟรีปะ
ระวังเนียนในโคกในอะไรอ่ะ เล่นเปลี่ยนปืนเนี่ยได้เลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ครับครับ
ดับเพลิงมันดันสองนะ ปล่อยมันดันเข้ามานะดับเพลิงไม่ต้องดันสวนไปเดี๋ยวถ้ามันเข้ามาวางเดี๋ยวเราก็จัดการมัน แต่มันเข้าไม่ได้หรอกปล่อยมันเข้าไปอยู่เลยไอ้ตรงชั้นสองอ่ะ สวยน้อง
แบงค์ที่ธนาคารมีธนาคารมี
ต้นเจอยิงดิ
น้องพยายามโดดไว้ไม่รู้ว่าสไนมันอยู่ตรงไหน
โอ้ยเฮีย
ยังไม่เห็นสไนมันไง
ไม่เห็นพี่บินที่แม่งซ้อนว่ะ
แม่งเอ้ย
โทษเลยโทษเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชื่อแม่งซ้อนเต็มๆ
ไอ้เต้นเล่นกูแล้ว
เอ้ยยิงไป30แล้วมันก็โดนบ้างไม่โดนบ้างแหละ
แฟดไม่ทันแน่เลยอ่ะ
เฮีย
น้องแฟดไปนะเดี๋ยวพี่ปาระเบิดหัวรถให้
บะรถหน้าธนาคาร
เกิดนะเกิดนะ ข้างในเลยข้างในเลย
แบงค์มีนะแบงค์มีนะ
แม่งไม่จะไปกูดิ
ธนาคาร อยู่ในธนาคาร
แบงค์หายเลยวะ นี่โดนแสงที่อะไรมา
ธนาคารสองเลยธนาคารสองเลย
โก้เจอนะ
รอน้องน้องอย่าเพิ่งเข้าน้องอย่าเพิ่งเข้า
โอ้โหกูไม่โดนเฉยเกิดแล้ว
พี่โดนขวาขวาพี่โดนขวาหลังหลัง พี่โดนหลังหลังพี่โดน
เกิดแล้วนะ
เออซ้ายอิงเจอ
โดนอยู่นัดหนึ่งสองนัด
สวยพี่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมไม่ดันไปแล้วนะ แบงค์อะ
ดักเอา ไม่ดัก
สไนมันยังฟรีไหม
เออก็ได้ไม่ฟรี
อ่า น้องแฟดไปพี่ระเบิดหัวรถให้
เยี่ยมมันมีเลย
โอ้หน้า
โอ้โดนแสง
แสงแสง
เอ้า มาไงอะเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ขี้เลย ตัวไป
โอ้โห
ธนาคารสอง
ไอ้สัตว์
สองมาโดน
วางละวางละ
ปลาแสงครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
คำเตือน
โคตรเลยพี่จอดนี้ผมเอง
ทีมของระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
อย่างลาบเลย ปวดใจใช่ไหม
ยิงไม่ได้จังหวะยิงไอ้เหี้ย
เข้าเจ็บเข้า เจ็บเธอเจ็บ
แสง
แบงค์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 ไป มันปลามาจากรถตุ๊กรถพยาบาล
มาแล้ว
ทางเข้าธนาคารอ่ะเขาเรียกอะไรว่าตรงเนี้ยเบอร์เกอร์เหรออะไรเนี่ยตรงเนี้ยเออตรงนั้นน้องเขาเรียกอะไรอ่ะ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เกิด
เข้าไปแก้เข้าไปแก้เข้าไปแก้แก้เลยแก้เลยพี่ไปแก้เลย
ไอ้บีมทนายไหมกูเปิด
เออ คนแม่งจังหวะไม่ได้ยิงเลยไอ้เหี้ย
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง
เนี่ยยืนตรงที่มึงยืนเนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตัด หน้าต่างเล็กตัดไอ้พวกวิ่งเข้าไปไอ้นั่นน่ะ
อ๋อ
วิ่งเข้าไปดับเพลิง
เกิดไกลเหี้ย เกิดฝั่งนู้น ไม่ทันมาเข้าไปแล้วหนึ่ง เออกอง
ซากตัวหนึ่งนะดับเพลิงสามดับเพลิงสาม เพลิงสามได้ปะ
โอ้ ยกูก็ถือปืนเนี่ยแม่งมาอีก หลังแล้วนะพี่วินหลังแล้วนะ
โอ้โหยิงไม่ทันไหวเฮ้ย
พี่โกเจอซ้าย
โอ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยดับยิงไม่ทันเลยว่ะกูเกิดไกลว่ะโก้ไอ้เหี้ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
น้องน้องพี่ปาระเบิดเองหน้ารถอ่ะน้องน้องปาเฟดแล้วน้องถือปืนวิ่งเข้าไปหัวรถเลยเดี๋ยวท้ายรถเดี๋ยวพี่เอาให้
ปาระเบิด วิ่งนี่มา
ถือปืนแล้วไปหน้ารถเลยนะแฟดไป ถือปืนไปหน้ารถเดี๋ยวเอารถท้ายรถเอาให้เอง
เอา กูมันติดบั๊กได้ไงอ่ะ
ซากสไนซาก
เฮ้ย
การหนึ่ง
สไนซาก ซากสไนซากอยู่กับผม
ตรงนี้มันบั๊กอะไรอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
บักปะตรงขอบประตูหน้ารถอะมันบัก
ไม่พี่ตรงเนี้ยผมแม่งโดดออกมาได้เลยงง
ไม่รู้อะ โดนแต่เต็มหน้าแล้วตอนนี้ แน่เลยอะน้อง ดับเพลิงเข้าสองเพลิงเข้าสองเข้าไปวางแล้วอีกดับเพลิงอีก
นายท้ายรถ
สวย
ดับเพลิงโอ้โหไอสัตว์
สไนท้ายรถดับเพลิง
ตาย
เออ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ดับเพลิงสามตัวนะที่เห็น
โอเค ดับเพลิงดับเพลิงอีกตัวดับเพลิงอีกตัว
โอ้โห
นี่ดับเพลิง
ตาย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เดี๋ยวเรารอระเบิดมันให้มันแตกให้หมดได้ก่อนนะ รอ
ผมว่าจะไม่พูด
ระเบิดระเบิด
ผมว่าจะไม่พูด
รอก่อนเลยรอก่อนเลยรอก่อนเลย ให้มันแฟดให้เสร็จก่อน
ไอ้ท้ายรถวางอ่ะตัว
ดับเพลิงแล้วดับเพลิงยิงฟรีผมแล้ว พี่โก้ขวา
โดนแสง ล่างมาโดนล่างมานะโดนล่างมา
สวยพี่
ทีมของคุณพ่ายแพ้
หัวใจมันอยู่ที่เกมลุกเรา ต้องเอานะพี่
งั้นเข้าดับเพลิง แฟ
ไอ้เธอเข้าธนาคารไปเถอะ
ดไปนะแฟดไปสักคนหนึ่ง
มันเข้าธนาคารไป
อืมดักยิงกลางได้เลยสบายๆเราอะ
ตัดเลือดเหลือ 40แล้วยังไม่ถึงไหนเลย
โดนแสง
เพลิงเล่นเพลิงง่ายสุด
อ่า บีนถึง
โอ้ยเหี้ย
หาย
ทีมของคุณพ่าย
หันมาสวนหาย
หามา
เหี้ย แม่งไปโดนยิงตรงนู้นก่อนอีกไอ้เหี้ยโดนแสงไอ้เหี้ย
เข้ามาแล้วกูโดนสวน
บนหน้าต่างบนหน้าต่าง บนหน้าต่างอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มันรู้ไงวะ
ก็มึงแอบเมื่อกี้
ไม่ใช่กูไปแอบฝั่งนู้นนะเมื่อกี้เนี่ย
เบอร์เกอร์หนึ่งธนาคารออกธนาคารออกกลาง
อ๋อนี่หน้าต่าง
เดินซ้ายมาเอาซ้ายก่อน
กูว่าต้องป่าขวานปิดแล้ววิ่งวิ่งวิ่งสวนออกมาว่ะ
ซ้ายเนี่ยซ้ายใกล้ๆเลย
ซ้ายใกล้โทษพี่
เอาซ้ายใกล้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มันอยู่หัวรถนี่เมื่อกี้
เออ
เออปิดหน้าต่างบ้าง โดนแฟดแล้วน้องตามไม่ได้แล้ว
ผมอยู่เข้าเลย
โดนแสงกูว่า
เติ้ลเติ้ลถือปืนเติ้ลถือปืน
ระวัง แล้วกูวางนี่นะกูวางนี่นะกูวางนี่นะ
เออวางนั่นแหละวางนั่นแหละดักเก็บ
เดินมาซับดิ
โก้ทับไปแล้วตามไปแล้วนี่ผมดักอยู่
ที่ผมสองตัวซากตัวหนึ่ง
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ที่ผมมาสองตัวเลยซากตัวหนึ่ง อย่ายืนกลางแจ้งนะ เอออันนี้ซาก
เหี้ยดูดิเหลือหนึ่ง
อุ้ยเสียงใครอ่ะ
ไป
เอง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เหี้ย เหลือหนึ่ง ไอ้สัตว์
เหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่
หนักจังวะ
ปิดหน้าต่าง
ควันปิดหน้าต่างด้วยนะสักคนหนึ่งควันปิดหน้าต่างสักคนหนึ่ง เออได้ได้ น้องน้องน้องรอแป๊บน้อง น้องพี่เข้าแล้ว
โอ้
มีเคาน์เตอร์พี่โก้ หัวโผล่เปล่าวะ
ดับเพลิงอีกดับเพลิงอีก
กูหลอนอะไรวะ
เข้าเลยเข้าเลย
ขวดไม่ตัด
เออวางเลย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 
ติดตั้งระเบิดเวลา
แม่งเนียนดับเพลิงอยู่เอ้ยเนียนรถ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เนียนเบนซ์ละบีเอ็ม
มองไม่เห็น
โอ้โหแสงเต็มข้อ จะออกยังแสงให้เอายิงไปแล้วเหรอ
พี่ยิงออกมาแล้วนะ
เข้าถึงกันแล้วถึงกันแล้ว วางได้ไหมวางได้ไหม
เบอร์เกอร์ในเคาน์เตอร์เบอร์เกอร์
จะเดินแล้วเนี่ย
เอา
ยิงอีกปาดได้เลย
เฮ้ยเนี่ยบอกเออสร้างสายสวย
ไอ้นี่ซากซากซากอยู่ดับเพลิง
อยู่เพิงวางไปอยู่เพิงอยู่เพิง
วางเลยวางเลยวางเลย
ซากซาก
ไอ้เต้ยไปจะค้ำทางนู้นดิ
วางเลยอยู่เพิง เพิงเดินไปแถว
ติด
ถือปืน
เกิดเรา
ตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ไว้นะถือปืนไว้นะ
นั่นแหละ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 
เดินไปทางเกิดเรานะ
อ่า
เออเหลี่ยมนี้ได้ เสือกดาบยาว
ซากนะเออ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ซากผมตัวเนี้ย